อันว่าความสามัคคีนี่แสนดีเลิศ แม่นสิเกิดภัยฮ้าย ก็ผ่านได้เพราะสามัคคี ขอถวายความเคารพแด่คณะสงฆ์ เจริญสุขสวัสดี โยมพ่อโยมแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าหลาน เอื้อยน้องอาวอาอ้ายน้องลูกหลานที่ฮักแพง ชาวบ้านดอนยะนางสุขุสุคน เสียงตามสายหอกระจายข่าวหอกระจายธรรม ดังออกจากวัดใหญ่ดอนยะนาง บ้านดอนยะนางตำบลดอนสมบูรณ์ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้ข้าพระแดง ปญฺญาวโร ได้มาอโลโปข่าวเว้าจาปราศรัย กับพ่อแม่พี่น้องออกตนญาติโยม ต่างได้เอิ้นกันลุกได้ปลุกกันตื่น ปลุกลูกปลุกหลานปลุกบ้านปลุกเมือง ให้ตื่นเดิกลุกเช้านึ่งข้าวเป่าไฟหุงหาอาหารเอาไว้ทำบุญใส่บาตร ลุกขึ้นมาปาดมากวาดเฮือนซ่านบ้านซ่องถนนหนทางร่องระบายน้ำ จัดสิ่งจัดของให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ก่อนสิออกจากเฮือนจากซ่าน ก็ตรวจตาเบิ่งสิ่งเบิ่งของ เบิ่งฟืนเบิ่งไฟ เช้าของมื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันอาทิตย์ ที่29เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2557 ตรงกับ วันขึ้น3ค่ำเดือน8ปีมะเมีย เวลาในขณะนี้ ตี 5:35 นาที นี่ก็เป็นเวลาที่ฟ้าสางสว่างแจ้ง มื้อใหม่มาฮอดมาถึง เช้าของมื้อนี้ก็พอได้โอกาสได้เวลา มาเว้ามาจากับพ่อแม่พี่น้องออกตนญาติโยม ในช่วงที่ พอมีเวลา เนื่องจากว่า ก็ บางเทื่อ ก็ได้ไปไปมามาบ่ได้อยู่ประจำเนาะบ่ได้อยู่ประจำ มันยังบ่ทันมีเหตุยังบ่ทันมีปัจจัย หรือบางเทื่อก็ยามเจ็บไข้ได้ป่วยก็บ่ได้มาเว้าเนาะมันเว้าบ่ได้มันเมื่อยมันล้า ยามมันสุขภาพดี ก็ คิดว่า สิ่งที่นำมา จะมาเว้า ก็คงสิเป็น ประโยชน์บ่หลายก็น้อย แก่วัดวาพระศาสนา แก่พี่น้องประชาชน แก่บ้านแก่เมือง พอเป็น คติ เตือนจิตสะกิดใจจักเล็กจักน้อย ก็เฮ็ดให้ จิตใจ ผู้เว้าเองก็สดชื่นเบิกบาน ชีวิตมันมีคุณค่า จากที่ผ่านมาในช่วง เจ็บไข้ได้ป่วยนี่มันบ่ได้ทำประโยชน์ก็ว่าได้ บ่ได้ทำคุณประโยชน์แก่ วัดวาพระศาสนาแก่บ้านแก่เมือง จิตใจก็ห่อเหี่ยวแน่ โอ้ชีวิตเฮานี่มัน บ่ได้มีประโยชน์ปานใดตัวนี่มันบ่ได้ทำคุณประโยชน์ บ่ได้ทำคุณประโยชน์ แต่ว่าก็ปรับเปลี่ยน ว่าโอ้ช่วงนี้เฮาป่วยก็ต้อง คั่วเอาใจ เจ้าของส่วนร่างกายก็ ให้อยู่ให้ยาให้หมอ เขาเบิ่งเขาแย่งไป คันเบิ่งแย่งบ่ได้ก็ สร้างหัวมัน คือฮอดธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ร่างกายเป็นหั่งของโลก ใจนี่อย่าไปเป็นหั่งของโลกนำ ใจนี่เฮาคั่วเอามันได้ กายเฮาคั่วเอามันบ่ได้ดอก เพราะว่ากายนี่มันก็เป็นหั่งของโลก ส่วนจิตใจนี่เฮาสามารถที่จะ ปรุงแต่ง บ่ให้มันทุรนทุราย บ่ให้มันไข้บ่ให้มันป่วยก็ได้ ถ้าหากว่ามี เครื่องยึดเหนี่ยว มีศีลมีธรรม มาบำรุงใจ จะเฮ็ดให้จิตใจนี่สดชื่นเบิกบานขึ้นมาได้ ก็พอดีว่ามื้ออื่น นี่แล้วก็ต้องได้ไป อัลตราซาวด์แล้วนี่อัลตราซาวด์เขาที่ส่องเบิ่งตับเขาว่า ส่องเบิ่งตับแล้วก็เจาะเลือดไว้ ตรวจเลือดนับเชื้อเบิ่งอีกมันละมีบ่ เงินหมดแล้ว โอ้คันนับเวลาเบิ่งก็หลายปีเติบเด้นี่เนาะ ยังต้อง ไปติดตามยังต้องไปพบหมออยู่เรื่อยๆ ส่วนวันที่8ก็จังได้เข้าพบหมอ มื้ออื่นนี่ก็ เพียงแต่ว่า ไป อัลตราซาวด์แล้วก็เจาะเลือดไว้ วันที่8ไปฟังผล มันสิดีสิหายแนวใดก็ คอยฟังเบิ่ง คำปากคำเว้าเบื้องต้นว่าความสามัคคีนี่แสนดีเลิศ แม้นสิเกิดภัยร้ายก็ผ่านได้เพราะว่าสามัคคี อันนี้ก็พ่อแม่พี่น้องออกตนญาติโยมก็คงสิพอสิฮู้จักว่าความสามัคคีพาให้ผ่านพ้นอุปสรรคอันตรายภัยพิบัติต่างๆบ่ว่าสิเป็นเกี่ยวกับบ้านเมือง สมัยเก่าสมัยก่อนก็คือกัน มีความสามัคคีกันแล้วก็ผ่านพ้นไปได้แต่ว่าถ้าหากแตกแยกกันบ่สมัครสมานสามัคคีกันนี่ก็พาให้วุ่นวายมุนทลายพร้อม ทั้งวุ่นวายทั้งมุนทลายบ้านเมืองเฮาอยู่ได้ก็อาศัยความสมัครสมานสามัคคีและที่สำคัญก็มีเครื่องร่วมจิตใจสถาบันหลักคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นสถาบันหลักที่เฮายึดเหนี่ยวเป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจที่ร่วมคนเอาไว้ให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีถึงแม้หากว่าบางครั้งบางคราวก็ละหองละแหงแน่แต่ก็เป็นเครื่องพิสูจน์เครื่องบ่งบอกว่าถ้าหากว่ามีความสามัคคีกันแล้วก็สิผ่านพ้นภัยพิบัติไปได้เรื่องความสามัคคีความพร้อมเพรียงนั้นก็แม้กระทั่งในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าก็หยิบยกเอามาเว้าเป็นเครื่องสอนผู้สอนคนเรื่องที่หยิบยกมาเว้านี่ก็พอดีว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องมาสู่การประเพณีเกี่ยวกับประเพณีงานบุญเถราภิเษกพอดีเพราะว่าเมื่อศึกษาค้นคว้าเข้าไปแล้วมันก็ไปพ้ออันนั้นพ้ออันนี้เก็ดเล็กเก็ดน้อยเก็ดเล็กเก็ดน้อยก็น่าจะเอามาเว้าน่าจะเอามาเว้าเพื่อเสริมเพิ่มเติมสติปัญญาเสริมเพิ่มเติมความรู้เพราะว่าผู้ฟังนี่เพิ่นว่าย่อมได้ฟังสิ่งที่บ่เคยได้ฟังนะสิ่งนี้อาจจะบ่เคยได้ฟังผู้ใดได้ตั้งใจฟังก็สิได้ฟังสิ่งที่บ่เคยได้ฟังได้เข้าอกเข้าใจเพิ่มขึ้นอีก ที่พระพุทธเจ้าเอามาเว้ากับ ในสมัยที่พระพุทธเจ้าของเฮา อยู่ที่ พระเชตวัน มหาวิหาร ได้ปรารภเกี่ยวกับ พระธนุคหติสสะ ที่ได้ปรารภเกี่ยวกับ พระธนุคหติสสะนี่ก็ย้อนว่า ตกกลางคืนมา พระพากันนอนแต่หัวค่ำ วันนี้พากันหูเมื่อขึ้นมาตอนกลางคืน บ่มีแนวเฮ็ดหรอกนั่งคุยกันนั่งซุ่มกัน <laughs> นั่งซุ่มกันสมัยคู่มือนี่ก็แม่น กาแฟบ่ลงบ่กาแฟบ่ลงเอ็มร้อยบ่ลงเบิ่งท่า แต่ว่าสมัยนั้นคือสิบ่แม่นบ่มีเอ็มร้อยดอก สมัยพุทธกาลบ่มีเอ็มร้อยบ่มีกาแฟ ลุกขึ้นมากลางคืนแล้วก็มาคุยกัน เรื่องทางโลกแล้ว คุยกันเรื่องทางโลกว่า พระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ รบ กับพระเจ้าอาชาติศัตรู อันนี้คันเบิ่งแนวหนึ่งกับ การเว้าของพระสงฆ์องค์พระเจ้านี่ถ้าเว้าเรื่องภายนอก เว้าเรื่องรบเว้าเรื่องผู้แสผู้สาวเว้าเรื่องไร่เรื่องนา เว้าเรื่องหาปูหาปลานี่ เพิ่นว่าเป็นเดรัจฉานกถา เป็นคำเว้าที่บ่เหมาะบ่ควร บวชเข้ามาแล้วเพิ่นว่าให้เว้าเรื่อง มักน้อยเรื่องสันโดษ พากันสูตรพากันฮ่ำพากันเฮียน เฮ็ดจั่งใดจั่งสวดจั่งสูตรได้ไวจั่งจื่อได้มีเทคนิคแนวใด สวด สัพพีสวด กุศลาสวดมนต์ต่างๆข้อวัดข้อปฏิบัติ ของครูบาอาจารย์แต่เก่าแต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดจั่งใด นี่ควรเว้าควรคุยกันแนวนี้ แต่ว่าในสมัยนั้น ก็ พระพุทธเจ้าก็ยังบ่ได้ตัดห้ามไว้มันเป็นสมัยใหม่ๆอยู่ ยังบ่ได้ห้ามการเว้า เกี่ยวกับภายนอก พระสองรูปก็มาคุยกัน ว่า พระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ ไปรบกับพระเจ้าอชาตศัตรูยามใดก็มีแต่แพ้มีแต่แพ้ พระธนุคหติสสะนี่ก็เลยว่า บ่แพ้จังได้ พระเจ้าปเสนทิโกศลนี่บ่ฉลาดว่าซั่นบ่ฉลาด บ่ฉลาดบ่ฮู้จักใช้กลยุทธ์ บ่มี ความรู้ทางกลยุทธ์ในการที่จะเอาชนะ อันนี้พระ ที่ลุกขึ้นมา พระทันตะเถระนี่ก็เลยถามว่า เฮ็ดแนวใดพระเจ้าปเสนทิโกศลจังสิเอาชนะ พระเจ้าอชาตศัตรูได้ พระธนุคหาติสสะก็เลยว่า โอ้มันต้องใช้กลยุทธ์ โดย อาศัยชัยภูมิก็คือซอกเขา ซอกเขาทั้งสอง แล้วก็ให้คนไป ซุ่มอยู่ไปลี้อยู่ ไปลี้อยู่ในซอกเขา อีกพวกหนึ่งนี่ให้เป็นทัพหน้า ให้ไปรบแล้วก็ทำท่าสู้บ่ได้ ถอยแล้วบัดนี้ ตีกองถอย ถอยมาฮอดซอกเขา ถ้าพระเจ้าอชาตศัตรูตามมาก็ ให้พวกที่ ลี้อยู่นำซอกเขานั่นล่ะลุมเข้ามาบัดนี้ว่าจะ ลุมเข้ามาจากทางสองข้าง ปิดเขาไว้ก็สามารถที่จะเอาชนะ พระเจ้าอชาตศัตรูได้ว่าซั่น ในช่วงนั้นก็พระเจ้าอชาตศัตรูนี่ก็ส่งเสนาอำมาตย์ ส่งราชบุรุษเข้ามาในวัด เข้ามาสอดแนมในวัด มาสอดแนมอยู่ในวัด มาจอบฟังพระเว้ากันยามกลางค่ำกลางคืนพระเว้าหยังกันน้อว่าซั่น พระสิเว้าอิหยังกันแน่ มีหน่วยสอดแนมเด้ ทาง พระราชาส่งหน่วยสอดแนมเข้ามาในวัด พระสิเว้าเรื่องศีลเรื่องธรรมอยู่บ่หรือสิเว้าแนวใดกัน พอพระบวชเข้ามามันก็ พื้นฐานแตกต่างกัน บางรูปก็มีความเชี่ยวชาญทาง ก่อสร้างบางรูปก็ศึกษาเล่าเรียนทางฝ่ายโลกมา มีความรู้ทางด้านการปกครอง ทางการบริหารก็มี บางรูปก็เชี่ยวชาญทางหาปูหาปลาก็แตกต่างกันไป บวชเข้ามาแล้วบางเทื่อก็ ยังบ่ทันได้ปรับ คำปากคำเว้าก็ยังคิดฮอด คำเว้าแต่เก่าแต่ก่อนก็เอามาเว้าเลย จังว่า พระราชาก็ส่งราชบุตรเข้ามาสอดแนม มาจอบฟังเบิ่ง ว่าพระเพิ่นเว้าหยังน้อว่าซั่น ถ้าเว้าอันใดเกิดประโยชน์ ต่อ พระราชาก็สินำไปบอก เป็นอันว่าพระราชาส่ง ราชบุตรเข้ามา มาจอบฟังเบิ่งพระ หูเมื่อขึ้นมากลางดึกนอนบ่หลับ พระผู้เฒ่า มักเว้าความเก่าตื่นขึ้นมากลางคืนก็นอนบ่หลับ นอนบ่หลับก็เลยนั่ง ซุ่มกันนั่งคุยกัน คุยไปคุยมาก็เว้าเรื่องพระราชาแล้วบัดนี้เว้าพื้นพระราชา สู้รบจับศึกกัน พระเจ้าอชาตศัตรูกับพระเจ้าปเสนทิโกศล เป็นอันว่าเรื่องราวก็มาฮอดหม่องพระเจ้าอชาตศัตรูถูกจับ พระเจ้าปเสนทิโกศลวางแผนตามวิธีการของพระนะ ตามวิธีการของพระเพิ่นเว้า พวกราชบุตรเขามาสอดแนมก็ได้ยิน ก็เลยเอาไปบอกพระราชา พระราชาก็ใช้วิธีนั้น ใช้วิธีนั้นไปสู้รบจับศึกกับพระเจ้าอชาตศัตรู ก็เลยสามารถเอาชนะได้ อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อันหนึ่ง เรื่องบ่ทันจบเด้ แต่ว่าหมดยกก่อน <laughs> ต่อคอยติดตามรับฟังตอนต่อไปมื้อใหม่ เป็นอุทาหรณ์อันหนึ่งว่า เวลาพระสงฆ์องค์เจ้าบวชเข้ามา เพิ่นก็ให้เว้าในสิ่งที่จะพาให้เกิดความมักน้อยสันโดษ ในสิ่งที่พาให้เกิดความวิริยะอุตสาหะในการศึกษาเล่าเรียน ในการที่จะสู้จะทน อดทนต่อร้อนต่อหนาว อดทนต่อความหิว ทนต่อความเล่น ทนต่อความม่วน ได้ยินเพิ่นม่วนเพิ่นซื่นในบ้าน ก็ต้องอดต้องทน ถ้าไปเว้าเรื่องม่วนเรื่องซื่นก็บ่ทันดนจิตใจมันก็แตกซ่านไปนะ อยู่บ่ทันเหิงก็สิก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 นะ สิกและสิก จุดจุดสิกอีก ถ้าหากว่าเว้ากันในทางที่ทางศีลทางธรรม จิตใจมันก็เพลินไป ครูบาอาจารย์รูปนั่นรูปนี่นะ เพิ่นไปธุดงค์หม่องหั้นหม่องนี้ เพิ่นไปฮ่ำไปเฮียน เพิ่นไปปฏิบัติหม่องหั้นหม่องฮี้ เกิดความฮึกเหิมว่า บ้า อยากไปเบิ่งนา อยากลองเบิ่งนา นะฮะ อยากไปเบิ่งนา อยากลองเบิ่งนา มันก็พาให้จิตใจนี่ใฝ่ในทางประพฤติศีลปฏิบัติธรรม เห็นผู้นั้นเพิ่นสวดได้ มาลองสวดเบิ่งนา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระภิกษุที่บวชเข้ามาเนี่ยควรใส่ใจ สำหรับช่วงเช้าของมื้อนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา ขอยุติการประชาสัมพันธ์เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแด่พ่อแม่พี่น้องออกตนญาติโยม สู่ผู้สู่คนเด้อ